สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาแผ่นหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทนะครับ รวมส่งก็ 70-80 บาทนะครับ ก็ไม่แพงวิธีเปลี่ยนแล้วก็ดึงตะกร้าเนี่ยออกมาแล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วก็ดึงมันออกมาเลยนะครับ อันนี้ใช้ได้กับแผ่น ของรถ โตโยต้า วีโก้ วีออฟ Fortuner นะครับ Altis ก็ได้นะครับ นี่เรามาเปรียบเทียบนะครับ แผ่นเก่ากับแผ่นใหม่ แผ่นเก่ามันก็จะสีซีดๆขี้ฝุ่นจับเยอะนะครับ แผ่นใหม่มันก็ขาวจั๊วยังไม่โดนขี้ฝุ่นครับนี่เรามาดูข้างในนะเห็นไหมโอ้โหขี้หนูเต็มเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยขี้หนู เนี่ยแสดงว่ามีหนูอยู่ในรถนะ เราต้องเอายาเบื่อมา ล่อมันหน่อยนะครับ นี่สกปรกมากนะครับ ก็วิธีเปลี่ยนนะครับไม่ยากนะครับ แล้วก็ เอาด้านนี้นะครับ เราดูว่าด้านขอบสุดท้ายของมันตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยหงายขึ้นข้างบนนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ หงายขึ้นแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาแผ่น ฝามัน ฝาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาฝาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเสร็จแล้วก็ใส่ตะกร้า แค่นี้นะครับจบครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจก็คลิกตะกร้าสั่งซื้อได้นะครับ